วันนี้นะคะเราจะปลูกทุเรียนนะคะ ด้วยดินที่ไม่ได้หมักค่ะ เป็นดินธรรมชาตินะคะ จะมีเศษใบไม้นะคะที่ทับถมค่ะ แล้วก็ย่อยสลายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองปลูกทุเรียนกันค่ะว่าทุเรียนจะสามารถเจริญเติบโตได้ดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ นี่นะคะเป็นต้นกล้าทุเรียนที่เราเตรียมมานะคะ เป็นทุเรียนหมอนทองค่ะ อุ้ย หน้าดินแตกนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกกันเลยนะคะ กลบด้วยหน้าดินนะคะ ปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ วันนี้นะคะวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ หลังปลูกนะคะ ประมาณ หนึ่ง เดือน สอง เดือนนะคะ เราจะอัปเดตให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ